景夜闯清，
เนี่ยเราจะกดสุ่มตี้ให้
点击秘境，
ป่านนี้ไม่รู้มันลงไงมีคนลงไหม
点击此页签，点击选择活动，
เนี่ย
หวังล้าน
点击快速组队匹配队伍。
เออ พอกดปุ๊บมันจะถามว่าจะเข้าไหมหรือว่าจะสุ่มตี้ก็กดย้ำๆมันก็จะหาตี้แล้วพอครบมันก็จะเข้าด่านนี้ ตอนนี้หาตี้มันหาแท้ง แล้วหาอีกสองคนเห็นไหมมันต้องการแท้งคนหนึ่ง มันบอกว่าไปสามคนก็ได้อะ
screenshot ยังชัดกว่าอีกแต่พอมาเป็นของเกมแล้วมัน
เนี่ยกดด้วย ก็คือมันให้หัวตี้ไปสามคน
权然后知轻重，夺然后知长短。
มันบอกสามคนก็ผ่านมีฮิวตัวหนึ่งไม่ต้องกลัว
มั่ว
มั่วอะไรผมอ่านอยู่
各位进府之后，
เหรอจริงเหรอ
声势上到了大
ใช่
มันพูดแบบนั้นเหรอ
剩下
ใช่มันบอกไปสามคนก็ได้เอ้ยไปสี่คนก็ได้
点击收听按钮进入语音房间，可以直接交谈。
มีสอนให้เปิดปิดไมค์ด้วย
ไหนไม่ต้องเปิด เปิดแล้วก็ปิด
มันซูมได้สะใจดีจริง
ใช่ไหม
ๆอืม
ไม่รู้จะผ่านไหมแต่คิดว่าผ่าน ผมเคยลงกับคนจีนอยู่ ถ้าเสียงเกมเบาๆนั่นคือโมเปิดไมค์อยู่นะต้องไปปิดเลย เสียงเกมมันต้องไม่เบากว่าเดิม
เราปิดแล้ว
ผ่าน ถ้ามันสอนโมฮิลมาแล้วก็สบาย
ใช่หิวแล้ว
นะ
เลือดไม่ลดเลยเห็นปะ
แต่ตีช้าเหมือนพวกเล่นใหม่หมดเลยนะเนี่ยไม่มีตัวแบกแบบว่าเติมมา อืม ไปหาไป
ซูมได้สะใจมากอะ
ใช่
ชอบนะซูมแบบเนี้ย
อืมอือหือ เสียง skill มันก็เอาแรงแรงตัวนั้นจะตายหาแล้วนะ งัด อืม บอสน่าจะยากแน่เลย บอสมันจะมี ถ้าเราแบบตีช้าแบบนี้บอสมันจะโหด
ไม่เป็นไรฮิวเต็มหลอดอยู่
คือแม็กอะเราจะไม่เข้าใจแม็กมัน มันจะมีบอสสองตัวหรือเปล่า มันตีใครวะ มันตีกระบี่คนนึง น่ะกระบี่คนนู้น damage ปาไปเก้าหมื่นกว่า หลบไปเนี่ย หลบ มันจะได้ไม่ต้อง ยิง
แล้วเรากลางร่มด้วย หาดี
ใคร
วิ่งวิ่งไปกลางร่มไปเห็นปะ
ต้องคอยฮิวตัวพวกนี้ บอสตีแรงเนี่ยดูสภาพแล้ว มันเป็นบอสแฝดคู่สองคน แต่ผมไม่รู้ว่าจัดการมันยัง
เรา damage น้อยมากอ่ะ
ก็รอฮิวอย่างเดียวพอ
เออก็เล่นฮิว
เพราะไม่ได้เล่นสายเนี่ย เนี่ย
กดข้าม
ใช่ เดี๋ยวมัน รอฮิว ดูมันตีตัวนี้ครึ่งหลอด ต้องฮิวไอ้ตัวนั้นแหละ ตัวที่เลือดน้อยสุด
เฮ้ย
มันจะตายหาแล้ว โอ้โห แหลก มันเอาน้องมันมาแล้ว
ทำไง
ไม่รู้ตรงนี้ แต่ว่า เหมือน หลบดีๆอ่ะ อย่าให้มันมาอยู่ใกล้กันนะ เนี่ย โซ่เนี่ยออกจากห่างเพื่อนมั้ง โอเค
กดฮิวหมูไปก่อน
เอาพื้นห่างเพื่อนแค่นั้น มันจะมาร์คโซ่ไว้นะ เอาห่างเพื่อน งัด เนี่ย ใครที่มีพลังอันเนี้ย เอา เอาแอบไปข้างๆหมด แค่นี้รู้สึก แล้วก็ตีไป ถ้าใครทะลึ่งเอาไปวางตรงกลางก็จะเจริญพรอ่ะ ญาติโยมแน่นอน
<laughs> คุณลินเราไปแล้ว
ฮิวได้นะ งัด เนี่ย ใครมีนะต้องเอาออกไปรู้สึก ตัวนู้นจะตายแล้ว งัด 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 งัดอันตีไป
น้องมันมา
เหมือนต้องฆ่าพี่มันมั้ง อันนี้ อันนี้ต้องเอาออกไป อย่าให้มันไปกองกับมัน
อันนี้ฮิวหมู
ใช่ เนี่ย ต้องฆ่าพี่มันมั้งผมรู้สึก หลบดีๆนะ เหมือนน้องมันจะตายเร็ว อย่าไปอยู่ในนั้นรู้สึก เชี่ยจะตายแรงสัตว์ ไปดิอืม
เออ
อ๋ออันนั้นพอดีประมูลได้ อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
อ่ะตังค์ ตังค์ไม่มี
รู้สึก เมื่อกี้เกือบยกตี้ไหมผมตายไปก่อน
เกือบเกือบ
ใช่ตีไม่ทัน ยกเลิกไปให้คนมีตังค์ไป
มีบอสกี่ตัว
สอง
อ๋อ
มีตัวนี้แล้วอีกตัว
อันนี้คืออ๋อโดดไปเอง
ใช่อีกตัวหนึ่งเป็นงูยักษ์ งูนี้ไม่ค่อยมีอะไรหลบอย่างเดียว เราต้องมีแท้งจริงๆเพราะว่าแท้งมันลด damage ถ้าพลังน้อยแบบนี้ ก็เหมือนเกมอื่นๆงัดเดี๋ยวโอ้โห skill cooldown อืม แล้วเซตนี้เป็นเซตเขาเรียกว่าอะไรวะเซตพุ่ง ulti ไปอืม ulti ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ได้จากดันรู้สึกถ้า ulti นี่ งูยักษ์
เจ้าแม่นาคี
ใช่งูงูหุ่นยนต์ หลบอย่างเดียว
เฮ้ยนี่มันบรรยากาศเหมือนในนั่นเลย
หลบอย่างเดียว
อลาดิน <laughs> บอสอลาดิน
ใช่ หลบอย่างเดียวนะ คนนู้นไม่ตั้งป้อมปืนด้วยไอ้เหี้ยไอ้จิ้งเหลนไอ้สัตว์ออกไป ได้แรงมากแต่ถ้าพื้นแดงนั้นโคตรแรง แล้วใครมาแอดเพื่อนกูตอนตีบอสว่าฮัลโหล
พื้นแดงเดี๋ยว
เนี่ยถ้าแบบเนี้ยหลบอย่าให้มันโดน ตีไวกว่านี้
เอ้ยมันมีงูออกมาอีกแหละ
ใช่มันมีสามตัวต้องหลบตีสักตัวหนึ่งก็ได้ หลบหลบ
มันซูมได้สะใจดีอ่ะ
ใช่
โคตรชอบ
ตีสักตัวหนึ่งตัวนั้นไม่ต้องสนใจมัน หลบ ทางนู้นมีพิษละ นี่
เฮ้ยคิวให้ตัวเองก่อน
ถ้าเราตีช้าเหมือนเราจะไม่มีที่ยืนนะบอกให้
อ๋อ
เพราะตอนผมลงผมไม่ไม่ได้ตีช้าขนาดนี้เหมือน มันพลังเยอะนะอันนี้คือแม็กมันเห็นหมดเลยหลบ ตีไป
One hour later.
ชอบเสียง skill มันเนี่ยปั๊บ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 ไปเกิดโอ้โหได้ดาบ
ต้องตีกี่ตัว
หมดแล้ว แล้วก็ประมูล
อ่ะ
อันนี้ก็คนทิ้งก็ได้ให้ตัวนั้นไป
ตังค์ไม่มี
ใช่
<laughs>
แล้วก็ปิดสิครับ ผมจะเอาสร้อยเนี่ยใส่สร้อยใส่ของที่เราได้ แล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยเหมือนเข้าไปใกล้ๆ มันจะนั่งแบบเป็นรูป หนังสือมั้ง อะไรไม่รู้ตรงนี้ ผมก็งงๆเว้ย ปิงผมอยู่ที่ร้อยสามสิบสามโมอยู่ที่เท่าไหร่
สองร้อยสิบหก
ตาย <laughs> มันอาจจะเวลาเจอคนจริงๆอาจจะไม่ใช่นะ
เราออกจากหอคอยก่อนดีกว่า <laughs> มันเยอะไปแล้ว
ส่วนใหญ่มันเจอกับบอทไหมตอน สู้ครั้งแรกเนี่ย
ไม่รู้อะแต่มัน แดดหลบด้วยนะ ที่เจออะ
ใช่บอทมันแดดหลบ
บอทเหรอ
อืมจบไปเกิด
四书指的是《大学》《中庸》《论语》《孟子》。
เออผมว่าเป็นบอท จังหวะที่สู้อะเพราะว่าถ้าคนมันต้องใช้ skill โหดๆใส่เราแล้ว ส่ง เอ็น พี ซี มาสู้อะไรประมาณนี้
นะคะ
อืม
มีส่ง เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมเพศของเรื่องนี้ดูหล่อจังเลย หรือเราคิดไปเอง
คิดไปเอง
ไม่มั้งหล่อจริงแหละ
งัดเออ น่าจะบอทนั่นแหละใครมันจะบ้า